กลับมาคุยกันต่อคุณผู้ชมคะตามกันที่ประเด็นร้อนๆเรื่องของคดีฮั้วเลือกสวกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม ค่ะ
อู้แล้วเนื้อความก็น่าตกใจนะคะคือท่านผู้ว่าบอกว่ามีกลุ่มบุคคลอ้างตัวเป็น
อืม
ดี เอส ไอ ท่านลงแบบนี้ก่อนนะว่ามาอ้างตัวเป็น ดี เอส ไอ แล้วบังคับอดีตผู้สมัครสวสองคนด้วยกันคุณผู้ชมบอกว่าคุณต้องยอมรับว่ามันมีการเลือกมีการฮั้วเลือกสวเกิดขึ้นจริง
อืม ค่ะ
ไม่พอนะคะยังมีการถอดปลั๊กไฟถอดอูกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้มีหลักฐานตรงนี้ด้วยมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะในหนังสือลับนะคะโดยระบุว่านายณรงค์เทพเสนาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรายงานเหตุว่ามีกลุ่มบุคคลมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่ สี่ พฤษภาคมมาถามข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกสวกับอดีตสวสองท่านคือคุณไพรวรรณแก้วพวงกับคุณบุญล้อมวรรณพัฒน์ โดยบอกว่าพฤติการของคนกลุ่มนี้เนี่ยเดินทางเข้าไปที่บ้านของอดีตผู้สมัครด้วยรถยนต์สีเทาเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพอ้างว่าเป็น ดี เอส ไอ แต่ไม่มีการแสดงบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ให้กับทั้งสองท่านดูไม่พอค่ะดึงปลั๊กวงจรปิดในบ้านพักของเขาออกด้วยเพื่อไม่ให้มีการบันทึกทั้งภาพและเสียงแถมยังมีการข่มขู่อดีตผู้สมัครสวให้รับสารภาพว่าได้กระทำความผิดในการฮั้วเลือกสวแต่อดีตผู้สมัครทั้งสองท่านปฏิเสธค่ะเพราะไม่เชื่อว่าคนกลุ่มนี้จะมาจาก ดี เอส ไอ จริงๆพอถามอะไรไปแล้วค่ะคนกลุ่มนี้ก็เลยไม่เขาไม่ยอมตอบคำถามอะไรสวอดีตอดีตผู้สมัครสองท่านก็เลยเอ๊ะไม่น่าใช่แล้วก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรไปนะคะ
อืม นี่แหละค่ะ ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็เลยขอรายงานเหตุการณ์นี้ให้กระทรวงมหาดไทยทราบนะคะ ทางนี้ค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ได้กำชับให้นายอำเภอ ปลัดอำเภอ กำนัน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะ คอยตรวจตรา ติดตามสอดส่อง กำกับการนะคะ กำกับดูแลการปกครอง คุ้มครองสิทธิของประชาชน รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัย แล้วก็ความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ แล้วก็ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่ประสงค์ขอรับการสนับสนุนข้อมูลข่าวสาร หรือการสืบสวนใดๆ ให้เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติ ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นสำคัญ
ค่ะ
อันนี้คือเอกสารเมื่อวาน
หนังสือ ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้นะคะ ช่วงเช้าเลยทีมข่าวไป
เรา เราก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะว่าคืออะไรนะคะทีมข่าวก็เลยไปที่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเพื่อไปขอสอบถามข้อเท็จจริงยังไม่ได้เจอท่านผู้ว่านะคะเจอหน้าห้องท่านก่อนหน้าห้องแจ้งกับทีมข่าวบอกว่าท่านผู้ว่ายังไม่ได้เข้ามาเลยอาจจะติดภารกิจอยู่ข้างนอกก็ได้แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านจะเข้ามาตอนไหน
อืม ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยพยายามลองติดต่อไปที่เลขาของท่านผู้ว่าแต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นค่ะนักข่าวก็เลยไปที่สภ.เมืองอำนาจเจริญนะคะเพื่อสอบถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเอ่อที่บอกว่ามีอดีตผู้สมัครสภาสูงตามเอกสารได้เข้ามาแจ้งความที่สภ.เมืองอำนาจเจริญนะคะหากเรื่องเป็นไปตามเอกสารที่หลุดว่อนออกมานั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งทางด้านของพลพันตำรวจเอกสุพลร่วมสุขนะคะท่านผู้กำกับสภ.เมืองอำนาจเจริญก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์
อา
นะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าติดประชุมอยู่นะคะอย่าเพิ่งมาถามยังไม่สะดวกจริงๆ
ค่ะ อ้าว สองจุดแล้วนะ
ติดภารกิจค่ะ
ที่เราก็ยังไม่ได้ข้อมูล สำหรับประเด็นนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวจากหลายๆคนที่ไปที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลย คุณทวีสอดส่องค่ะ
อืม
ท่านบอกว่าได้รับรายงานจาก ดี เอส ไอ แล้วนะคะ ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยเดินทางไปตรวจสอบที่จังหวัดอำนาจเจริญจริง
โอ
และ
้
พยานบุคคลกว่า สิบ ปาก ซึ่งพยานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเรื่องหนังสือของท่านผู้ว่าอำนาจเจริญเนี่ยนะคะกำลังตรวจสอบอยู่
อ๋อ
เพราะว่าโดยหลักการเนี่ยทาง ดี เอส ไอ มีกฎมาตรา ยี่สิบสอง ถ้าเป็นคดีพิเศษผู้ว่าท่านมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวน หากมีการประสานงานไปก็ต้องให้ความร่วมมือ ถ้าไม่ร่วมมือก็จะมีโทษที่เกี่ยวข้องกับการจำคุกด้วย ก็ให้ท่านอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยใช้กฎหมายและก็ข้อบังคับ เพราะที่อำนาจเจริญคุณทวีบอกว่ามีพยานกว่า สามร้อย ปาก แต่ไม่จำเป็นต้องสอบทั้งหมด เนื่องจากได้หลักฐานที่เป็นพยานวัตถุ เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ สามารถจะย้อนกลับไปดูในจุดเกิดเหตุได้ รวมไปถึงร่องรอยทางโทรศัพท์ด้วยค่ะ
คนที่ไปสอบปากคำที่เขาแจ้งสื่อมาทางปลัดกระทรวงเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ดีเอสไอจริงๆใช่ไหมคะไม่
เขาเป็นพนักงานสอบสวน
มันเป็นพนักงานสอบสวน
เป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดีนะ
ก็
ก็บอกว่าพยานก็ให้การตามความจริง
แล้วทำไม ถ้าได้รับความร่วมมือที่ดี แล้วทำไมทางผู้ว่าบอกว่าเป็นการข่มขู่ล่ะ
ยังไม่เคยแจ้งมาที่ผมนะถ้าถ้าผู้ว่าคิดว่าข่มขู่ให้แจ้งมาที่ผม
อืมส่วนสาเหตุที่ผู้ว่านะคะเอ่อได้ได้แจ้ง
แจ้งเรื่องการข่มขู่พยาน
ว่ามีการข่มขู่พยานเนี่ยนะคะเรื่องนี้ทางด้านของคุณทวีนะคะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่เคยแจ้งมาที่ตัวเองนะคะแต่หากผู้ว่าพบว่ามีการข่มขู่ก็ขอให้รายงานเข้ามาอีกทั้งนะคะพนักงานสอบสวนของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ ก็ลงพื้นที่อำนาจเจริญตามคำเรียกร้องของพยานว่าถูกข่มขู่จากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เอ้า
ก็อยากให้ ดี เอส ไอ เนี่ยไปสอบปากคำ
โอ้ ส่วนกรณีที่คดีค่ะ ถูกมองว่าเป็นเรื่องการเมืองระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหรือเปล่าตรงนี้ ถามท่านทวีท่านบอกว่ามันไม่มีเรื่องการเมืองนะ
อืม
ทุกอย่างมันเป็นไปตามพยานหลักฐาน เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นคดีพิเศษอยู่ในมือ ดี เอส ไอ อะค่ะ ก็ว่ากันไป พนักงานสอบสวนจะทำอะไรนอกเหนือกฎหมายหรือข้อบังคับหรือพยานหลักฐานต่างๆมันไม่ได้อยู่แล้วเช่นเดียวกันกับบุคคลจะมามีอิทธิพลเหนือกฎหมายไม่ได้รัฐมนตรียุติธรรมบอกค่ะ
เออนี่ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดทางด้านของคุณอนุทิน
มหาดไทยว่ายังไงคะ
ก็พูดเรื่องนี้นะคะที่บอกว่าทางด้านของคุณทวีเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวขู่ฟันผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะเพราะว่าขัดขวางการทำหน้าที่ของ
อ๋อ
ดี เอสไอใช่
เข้าข่าย
ค่ะ
ไหมคะคุณอนุทินนะคะบอกว่านี่ไง
ถูกดำเนินคดีเพราะไม่ได้ฟันคนฟันผู้ว่าได้คือปลัด
นักข่าวถามแบบนี้อีกแล้วนะคะบอกว่าตัวเองได้อ่านข่าวแล้วทางด้านของคุณทวีเนี่ยไม่ได้ขู่ฟันผู้ว่าเพียงแต่บอกว่ากฎหมายเป็นแบบนี้หากใครไม่ให้ความร่วมมือก็จะเข้าข่ายถูกดำเนินคดีผู้ที่มีอำนาจฟันผู้ว่าราชการได้คือปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วันนี้นะคะไม่ได้มีการพูดคุยกับทางด้านของคุณทวีเพราะว่าเป็นการประชุมครม.เลยไม่ได้นั่งใกล้กันนะคะ
อ๋อคือจะบอกว่าคือท่านทวีแค่อธิบายว่าเนื้อกฎหมายเนี่ยระบุเอาไว้แบบนี้หากมีความผิดก็จะโทษหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ได้บอกว่าท่านผู้ว่าอำนาจเจริญจะต้องโทษแบบนี้ณตอนนี้
เออ แต่บุคคลจะมีอิทธิพลเหนือกฎหมายไม่ได
ไม่ได้อะพอถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็ข้อมูลเนี่ยคลาดเคลื่อนหรือเปล่าคะเพราะผู้ว่าเองท่านก็แจ้งว่ามันเป็นการแอบอ้างมีบุคคลมาแอบอ้างอย่างนี้ไงคุณอนุทินก็บอกว่าการนำเสนอข่าวนี่แหละที่คลาดเคลื่อนตัวผมเองได้ดูข่าวตอนเที่ยงมาเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเพราะท่านทวีก็อธิบายว่าอำนาจการตอบสนองเนี่ยจะเป็นยังไงยังไม่เห็นมีตรงไหนที่บอกว่าผู้ว่าจะถูกฟันเพราะว่าท่านผู้ว่าเองก็มีหน้าที่ในการดูแลสารทุกข์สุขดิบถ้าประชาชนมาแจ้งเตือนมาร้องเรียนท่านก็ต้องดำเนินการตามข้อเท็จจริงแล้วก็รายงานมาก็ถูกต้องแล้ว
้อืม อืม
ตามกฎหมายทุกอย่างต้องทำตามไม่ทำตามนี่ ก็ก็เป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมว่า ต้องต้องต้องทำตามกฎหมายครับกฎหมายมีบัญญัติไว้อยู่ ไม่แต่ ข่าวโอ้โหอ่าน เขียนก็ผิดแล้วใช่ไหมว่า ขู่ฟันผู้ว่า ฟันได้ไงมัน มัน คนละหน่วยงานกันใช่ไหมแต่ท่านอธิบาย ชัดยัง
ไปดูความเคลื่อนไหวของ ดี เอส ไอ กันบ้างนะคะคุณผู้ชมวันนี้ทางด้านของพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะคะท่านโฆษกของ ดี เอส ไอ นะคะบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ จริงค่ะลงไปปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายโดยเป็นการไปสอบคดีพิเศษในเรื่องของคดีอ้างยี่กรณีการคัดเลือกสวนะคะทีนี้ไปถามเจ้าตัวนะคะตัวของเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนัดหมายสอบปากคำกับตัวพยานเพื่อขยายผลในคดีค่ะแล้วก็ได้มีการแสดงตัว แสดงตนเนี่ยตามกฎหมายไปแล้ว จากนั้นก็ทำการซักถามพยานก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการข่มขู่หรือว่ามีประเด็นอื่นๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
อืมแต่บอกว่าทางตัวเจ้าหน้าที่อะค่ะไม่ได้มีการบันทึกภาพขณะปฏิบัติภารกิจแล้วก็ในส่วนประเด็นที่บอกว่าไม่ได้ใส่ชุดเครื่องแบบเป็นชุดอื่นๆไปในการปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไม่ได้แต่งเครื่องแบบในทุกกรณีอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีในการตรวจค้นหรือว่าการจับกุมอันเนี้ยถึงจะมีเครื่องแบบไปอะนะคะซึ่งการสอบปากคำในวันนั้นในวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางตัวพยานไม่ได้สมัครใจให้ข้อมูลจึงไม่ได้มีการบันทึกถ้อยคำไว้ค่ะ
อืม อืม
เจ้าพนักงานเนี่ยมีการแสดงตนแล้วนะครับ
แล้วการสอบสวนปากคำสรุปว่าได้สอบไหมคะเขายินยอมให้สอบไหม
เอ่อเท่าที่คุยกันเนี่ยเหมือนไม่ค่อยไม่ได้สมัครใจนะครับ ตอนหลังก็ ก็ไม่ได้บันทึกปากคำไว้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคงจะมีการชี้แจงมาอีกครั้งหนึ่งเรียนว่าในการปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเราเนี่ยไม่ได้เป็นการแต่งเครื่องแบบทุกกรณีอย่างที่ท่านอธิบดีได้ให้ ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราไปปฏิบัติการในการตรวจค้นการจับกลุ่มอันนี้จะมีการแต่งเครื่องแบบนะครับ แต่กรณีไปสอบสวนพยานเนี่ยเนื่องจากมีการประสานพยานก่อนแล้วนะครับ มีการแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องโต้แย้งอะไร
อ่ะนี่แหละค่ะเป็นทางด้านของ ดี เอส ไอ นะคะออกมาชี้แจงเองนะคะก็ถามนะคะว่าหลังจากนี้จะมีการเรียกพยานทั้งสองเข้ามาให้ข้อมูลหรือเปล่านะคะท่านก็บอกว่าส่วนตรงนี้จะเป็นขบวนการต่อไปค่ะเนื่องจากว่าตัวพยานเนี่ยเขาให้การพาดพิงถึงนะคะก็ต้องมีการสอบสวนต่อแล้วก็จะต้องไปดูรายงานข้อเท็จจริงว่ามันมีข้อคลาดเคลื่อนตรงไหนยังไง
ค่ะ อืม
ส่วนพยานที่เขาบอกว่าเขาถูกข่มขู่เนี่ยนะคะจะนำพยานหลักฐานอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเอามาให้ดูหรือว่ามาชี้แจง
ค่ะ
เรื่องของการสอบปากคำกรณีอ้างยี่ทั่วประเทศนั้นนะคะเอ่อทางด้านของพันตำรวจตรีวรนันท์ค่ะท่านก็บอกว่าเหตุใดถึงมีเพียงแค่จังหวัดอำนาจเจริญที่มีปัญหาเนี่ยนะคะเอ่อระหว่างหน่วยงานกันเองเนี่ยใช่หรือไม่
อืม อืม ค่ะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังมองว่าไม่ใช่ปัญหาค่ะแต่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหลังจากนี้จะต้องประสานการปฏิบัติการให้มันมากขึ้นกว่านี้
อืม ถามต่อได้ไหมคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถทำรายงานตรงไปถึงมหาดไทยได้อันนี้ทำแบบนี้ได้เลยใช่ไหม
อืม
ท่านวรนันท์บอกว่าก็เป็นเรื่องกระบวนการภายในของกระทรวงมหาดไทยตัวผมเองก็คงจะมาตอบตรงนี้ไม่ได้เลยถามว่าแล้วมองว่าเป็นการสกัดการทำงานของ ดี เอส ไอ หรือต้องการจะ ดิสเครดิต อะไรหรือเปล่าพันตำรวจตรีวรนันท์บอกว่าก็ไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะมองว่าเป็นการรายงานตามหน้าที่แต่ข้อเท็จจริงก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนอยู่บ้างเนี่ยก็มองมุมนี้ว่ามันเป็นความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารนะคะอ่ะเคลียร์ประเด็นนี้ไป
อืม